เอกย้ายมาอยู่ที่บ้านสวนหลังนี้ได้ไม่ถึงสัปดาห์ เขาเป็นนักแต่งเพลงที่หนีความวุ่นวายในเมืองเพื่อมาหาความเงียบสงบและธรรมชาติ และดูเหมือนว่าเขาจะพบมันแล้ว ทุกเย็นเขาจะออกมายืนที่ชานบ้านมองดูกอกล้วยตานีที่ไหวลู่ลมอยู่หลังบ้าน มันงดงามและลึกลับในเวลาเดียวกัน งดงามพอที่จะเป็นบทเพลงบทใหม่ของเขา เสียงกีตาร์ของเอกดังแผ่วเบาในความเงียบของราตรี เขาหลับตาพริ้มปล่อยให้นิ้วมือพร่างพรมไปบนสาย แต่แล้วเขาก็รู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง เมื่อลืมตาขึ้นเขาก็เห็นเธอยืนอยู่ตรงนั้น ตรงชายป่ากล้วย หญิงสาวในชุดสบายสีเขียวที่งดงามราวกับภาพฝัน เธอไม่พูดอะไรเพียงแค่ยืนฟังบทเพลงของเขา เสียงเพลงขาดหายไปเมื่อสัมผัสเย็นๆนั้นแต่ลงบนหลังมือของเขา เอกเงยหน้าขึ้นสบตากับเธอดวงตาคู่นั้นงดงามจนน่าใจหาย ไม่มีการเอื้อนเอ่ยวาจาใดๆมีเพียงความเข้าใจที่ส่งผ่านปลายนิ้วคำสัญญาที่ไม่ได้พูดออกมาแต่ถูกผูกมัดไว้แล้วในคืนนั้น และในช่วงบ่ายของวันต่อมาเอกได้วิดีโอคอลคุยกับเพื่อนสนิทที่เป็นผู้หญิง เพราะเอกเดินทางมาอยู่ไกลเพื่อนก็เป็นห่วงเป็นเรื่องปกติคิดถึงแกเหมือนกันนะฝนไว้ว่างๆจะเข้าไปหาที่กรุงเทพ เอกหัวเราะขณะคุยกับเพื่อนสนิทในเมืองแสงแดดยามบ่ายส่องเข้ามาในบ้านทำให้เขารู้สึกเหมือนได้กลับสู่โลกแห่งความเป็นจริงโลกที่ไม่มีหญิงสาวลึกลับในชุดสบายสีเขียว โลกที่เขาลืมไปชั่วขณะว่าได้ให้สัญญาอะไรไว้ รอยยิ้มของเอกเริ่มจางหายไปเมื่อเขารู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องลดฮวบลง แสงแดดที่เคยสาดส่องกลับหม่นหมองลงราวกับมีเมฆดำมาบดบัง เขาไม่เห็นเธอ แต่เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่ลุกเป็นไฟคู่หนึ่งกำลังจ้องมองมาจากข้างหลัง สายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวังและอาฆาต เสียงลมพัดโหมกระหน่ำดังขึ้นนอกหน้าต่าง เอกหันไปมองและต้องเบิกตากว้างเมื่อ กอกล้วยตานีที่เคยสงบนิ่ง ตอนนี้กลับบิดตัวเคี่ยนตีกันเองอย่างบ้าคลั่งราวกับมีชีวิต ลมพายุที่มองไม่เห็นกำลังเกิดขึ้นเฉพาะที่นั่น ที่อาณาเขตของเธอ เสียงกรีดร้องของเอกติดอยู่ในลำคอ เมื่อใบตองที่แข็งราวกับเหล็กเส้นพุ่งเข้ามาในบ้าน มันพันธนาการแขนขาของเขาไว้แน่นและเริ่มลากเขาไปกับพื้น ความเจ็บปวดและความกลัวถาโถมเข้าใส่ ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือความมืดมิดของกอกล้วยที่อ้าแขนรอรับร่างของเขา เพื่อทวงคืนคำสัญญา เรื่องราวของเอกจบลงแล้วแต่พรายนางตนอื่นๆยังคงรอคอยชายหนุ่มผู้เปลี่ยวเหงาอยู่เสมอ ความงามอาจเป็นเพียงคำเชิญชวน สู่พันธนาการที่ไม่มีวันสิ้นสุด กดติดตาม เพื่อที่คุณจะได้รู้ว่า ความรักและความหึงหวงของวิญญาณนั้น น่ากลัวเพียงใด